ว่าผมก็ใช้ยาสีฟันมาหลายยี่ห้อแล้ว คืออาการปวดฟันผมก็ไม่เคยหายสักทีหนึ่ง แล้วเราก็บังเอิญมาเจอบุปผาวัน แล้วก็ผมไปตรวจอะไรง่ายๆว่าผมไปตรวจฟันมาแล้วเนี่ย ก็ไปตรวจหมอมาที่ทันตแพทย์มาแล้ว ทันตแพทย์ประเมินการรักษาของผมเนี่ย 80,000 ถึง 100,000 เนี่ย เพราะว่าทั้งฟันเลยต้องรักษารากฟันเนี่ย 80,000 ถึง 100,000 เนี่ย แล้วผมอายุขนาดนี้ ผมจะเอาเงินตัวนี้ไปลงทำไม ถ้ามาเจอยาสีฟันอะไรที่ยี่ห้อดีๆ บรรเทาไม่ต้องหายขาดผมก็โอเคแล้ว แล้วบังเอิญผมมาเจอบุปผาวันตัวเนี้ย ทำให้ผมอะโอเค ผมใช้กันมาเนี่ยเป็น เรียกง่ายๆ ไม่น้อยกว่า 5 ปี ประมาณ 5 ปี เอาง่ายๆ ประมาณ 5 ปี หมดผมมาซื้อ แล้วผมก็ไปขาย คือเจตนาผมว่าผมใช้ คือผมซื้อไปเยอะนี่คือผมใช้ แต่ว่าผมก็ขายอยู่ด้วย ผมขายอยู่บนเทศบาลนครนครสวรรค์ ใช้ดีมากเลย ผมยอมรับว่าของบุปผาวันเนี่ยเขาใช้ดีมาก ถ้าใช้ไม่ดีมาก ผมจะไม่มาซื้อติดต่อเนื่องขนาดนี้ หมดแล้วผมมาซื้อทีละโหลละโหล หมดแล้วผมก็ต้องมาซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาซื้อต่อเนื่องให้เป็นต่อ เราไปคือเรียกง่ายๆเราเป็นลูกค้าประจำกันแล้วกันเนาะ